<laughs> เป็นใดครับมาอยู่คูเวต
ก็ อยู่ไปพองุ้มมื้องุ้มวันซื่อซื่อครับ
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
เพราะว่ารายได้ก็โอเคอยู่ พอใช้ได้อยู่ บ่หลาย
อืม
แต่ว่าอากาศ
เป็นใดบรรยากาศประเทศคูเวต
อากาศบ่ อากาศ โอ้ สุดร้อนเลยครับ <laughs> ย่างไปบ่แม่นผิงไฟ <chuckles> ลมร้อนครับ
สิอยู่อีกจักปีล่ะคูเวตนี่
อยู่อีกปีสองปีก็สิกลับแล้ว
มาอีกบ่ครับ
บ่ เฒ่าแล้วนะ
เอ้า
อายุหลายแล้ว
มื้อ มื้อนี้ที่เว้านี่ วันที่ วันที่ห้าครับ
วันที่ เออ วันที่ห้า
ห้าเดือนแปด
เดือนแปด สิงหา
สิงหาครับ
อา
แปดสิงหา ปีหกแปด
เออ ปีหกแปด สิกลับปีแปดหกพู้นล่ะ เอ๊ย บ่แม่น ปี เอ่อ
ปีเจ็ดศูนย์
เออ ปีเจ็ดศูนย์พู้นล่ะ
ปีเจ็ดศูนย์บ่ บ่มาคูเวตแล้ว
บ่
ลาแล้วคูเวต
เออ โอ๊ย เหลืออีกหลายปีอยู่ ปี ปีกว่ากว่านั่นล่ะ
อีกปีกว่ากว่า
ครบสะ ครบสามปีพอดีนะ
อืม ครบสามปีพอดี
อืม
เป็นใดเว้าให้ฟังว่ามาอยู่คูเวตได้หยังแหน่
มาอยู่คูเวตบ่ เอ่อ ได้ บ่ บ่ค่อยได้อิหยังดอก ได้
<laughs>
<laughs>
คือว่าจั่งซั้น
ได้ใช้หนี้ครับ
เออ ได้ใช้หนี้
ได้ใช้หนี้ ได้รถคันหนึ่ง
อืม
รถปิกอัป
ได้บ้านคัน บ้านหลังหนึ่ง
บ่ บ้านน่ะได้ก่อน ก่อนสิมาอยู่แล้ว
อืม
พอได้ใช้หนี้ ครับพอได้
แล้วบัดนี้ บอกคนที่สิมาคูเวตแหน่ มันเป็นจั่งใดประเทศคูเวต
ก็ มาก็ได้ครับ ผู้ใดอยากมา ผู้ใดที่บ่มี บ่มีรายได้เนาะ มา มาเฮ็ดงานอยู่คูเวตก็พอได้ใช้อยู่ครับ หมื่นสองหมื่นได้อยู่ เฮ็ดจิวเวลรี่ แต่ว่าเฮ็ดแนวอื่นอาจจะได้หลายกว่านี้นะ
เออ เฮ็ด เฮ็ดอิหยังบอกพี่น้องว่า
ฮะ
เฮ็ดอิหยังสิได้หลายกว่า เฮ็ดสปา
ซ่อม ซ่อมรถ เฮ็ดสปาครับ สปาก็ผู้หญิงเด้อ
เออนวด
ผู้หญิงเงินเดือนสี่หมื่น
เออ
ถ้าแม่นซ่อมรถก็เงินเดือนเกือบแสนนะครับ
แม่น
อืม ถ้าแม่น
เป็นหยัง เป็นหยังซ่อมรถคือได้เงินเดือนหลาย
เพราะว่าช่างมันหายาก บ่ค่อยมีคนมา
อืม
เกี่ยวกับซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ เดินสายไฟอิหยังพวกนี้
อืม
มันระบบมัน
บ้านนี้รถมันหลายนำ
ยาก เออ บ้านนี้รถหลายเนาะ รถมือสองเต็มบักหลาก
เออ ตีเป็นเงินไทยคันหนึ่งก็บ่กี่บาทเอง
เออ เงินไทยประมาณสามสี่หมื่นซื้อได้แล้ว
อา แต่มีแต่รถคันหรูๆ
เออ มือสอง
นี่ครับ จอดเต็มอยู่นี่
อืม
นี่
รถขายเบิด
จอดขายนี่ก็แม่นครับนี่
สาระเดะนี่
สาระ อันนี้กับ my friend ผม Good morning
อา จั่งใดก็แค่นี้ล่ะเด้อครับ ผู้ใดอยากมาก็พิจารณาเบิ่งหางานให้ถูกที่
ครับ
ให้ได้เงินเดือนหลายหลาย
เออ อ่า
ก็จั่งค่อยมากันเนาะ
อ่า
ผู้ใดบ่มีรายได้ก็มาเฮ็ดจิวเวลรี่นำ นำข้อยนี่ล่ะ นำผมนี่ล่ะ เงินเดือนสองหมื่น ผู้ใดอยากมาก็ติดต่อสุทินเด้อ
อ่า ติดต่อช่องนี้ได้เลย
<laughs> เออ ครับ สวัสดีครับ
ไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม สวัสดีครับผม